นิทานพื้นบ้านเรื่อง นางแตงอ่อน ที่เมืองนครศรี เจ้าเมืองนามว่าพญาโกสี มีมเหสีนามว่าทองแดง มีโอรสนามว่ามหาวงศ์ ท้าวมหาวงศ์ชอบกีฬาชนไก่ วันหนึ่งไปต่อไก่ในป่ากับขุนสี่คน คือ ขุนเครือ ขุนคาน ขุนเข่ง และขุนทุ่มภู ได้ธิดาจระเข้ชื่อนางแตงอ่อน ผู้มีรูปกายเป็นมนุษย์มาเป็นมเหสี นางแตงอ่อนประสูติโอรส เมื่อท้าวมหาวงศ์ไปคล้องช้างในป่า นางจึงถูกหมู่มเหสีทั้งหลายเปลี่ยนโอรสของนางเป็นจระเข้ และโอรสจริงเอาไปลอยน้ำ เทพธิดาจึงนำไปเลี้ยงบนสวรรค์และตั้งชื่อว่าสุริยง ส่วนนางแตงอ่อนถูกสามีขับไล่ออกจากเมือง เพราะประสูติโอรสเป็นจระเข้ นางแตงอ่อนกลับไปเมืองนาค พบกุมภาพี่ชายของตนปกครองเมืองนาคสืบต่อจากบิดา พี่ชายกุมภารู้ข่าวด้วยความสงสารได้มอบเมืองให้กรกันเป็นน้องชายปกครองต่อ ส่วนตนกับแตงอ่อนได้บวชเป็นฤาษี ได้เรียนวิชาแก้แค้นมหาวงศ์ซึ่งขับไล่น้องสาวของตน สุริยงได้ศึกษาวิชาต่างๆ และได้ลงมาพบกับมารดาของตน ถูกยักษ์ลักพาตัวไป จึงได้ตามหามารดาคืน และรบกับยักษ์จนได้ชัยชนะ สุริยงได้นางปทุมมาและนางอินทวงศ์ นางหยาดคำและนางคำไหลเป็นภรรยา ซึ่งนางยักษ์นั้นได้ลักพาตัวมาไว้ และสุริยงก็ได้พามารดากลับบ้านเมือง มหาวงศ์ได้ทราบความจริงว่า นางแตงอ่อนถูกใส่ร้าย และสุริยงคือลูกของตน พ่อแม่ลูกได้พบกัน และเข้าใจกันทั้งสาม จนได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสันต์ในบั้นปลายชีวิต และครองคู่เมืองนครศรีสืบมา